เอาเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่เกม Dragon Ball Z Dokkan Battle เช่นเคยนะ ก็วันนี้ก็มีกาชาใหม่เข้ามานะ หลังจากที่วันที่ 30 คือเมื่อวานมีกาชา 3 ปีใน Dragon Ball Legends ซึ่งเปิดไปแล้วก็ ไม่ได้นะ แล้วก็ไม่ทำคลิปด้วย <laughs> ไม่ทำคลิปนะ เพราะว่าปกติไม่ค่อยได้ ทำเกมนั้นลงช่องอยู่แล้วไง ก็เลยแบบก็เปิดแบบไม่อัดคลิปแล้วกันนะ โอเค ก็ ในเกมนั้นค่อนข้างเกลือ ก็คือได้ตัว ไอ้เบจิโต้ตัวใหม่มาอยู่แต่ว่าก็มาแค่ตัวเดียวแหละนะ เกือบจะครบ loop หนึ่งละอีกอันเดียวก็จะครบละ ก็ได้มาแค่ตัวเดียวนะ ส่วนกาชาของเกมนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ดีหรือเปล่า เอาเป็นว่าผมอยู่ 300 เม็ดผมก็จะเปิดไป 3 มัลติคือ 150 เม็ดแล้วกันนะ เพราะว่า ข้างตู้ผมมีไม่เยอะแล้วก็หน้าตู้นี่เก่งเก่งหมดนะ ทั้งโกฮังทั้งกาลิจูเนี่ยคือเก่งหมดนะครับผม ก็ตัวนี้น่าจะเป็นโกฮังอีกตัวหนึ่งของเกมนี้นะ คือโกฮังแม่งออกมากี่ตัวแม่งก็เก่งหมดเลยนะ ก็ผมก็อยากได้เหมือนกันนะ ตัวนี้เป็นตัวเกมยาวด้วย เป็นตัวที่ stack defense ได้นะครับ แต่จริงๆไม่เกมยาวก็เล่นได้นะ ดูจากความสามารถของมันแล้วนะ เพราะว่ามีโอกาสในการ stun ศัตรูด้วยนะครับผม ก็เนี่ยแหละ ก็ประมาณนี้แหละ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเกมยาวเหมือนกัน แต่เป็น Stack Attack นั่นเองนะ ก็เป็นตัวละครที่ ถ้าจะให้ดีคือเปิดได้ตัวนี้ 2 ตัวนะ เอามาเล่นคู่กัน <laughs> นะ เพราะว่ามันลิงก์กันได้ดีมาก 2 ตัวนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็ได้มานี่โคตรดีเลยว่าผมยังไม่ได้ปลดเส้นทางสักตัวเดียวนะ ส่วนอันนี้ก็ปลดไปแค่เส้นทางเดียวนะ และอันนี้ก็ยังไม่ได้ปลดนะ ถ้าได้มาปลดก็โอเค ส่วนนี้ยังไม่มี อันนี้ก็ยังไม่มีนะ แต่ตัวนี้ได้มาก็โอเคแล้วมั้ง นะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ที่เหลือจะเป็นปุ๋ยหมดเลย เนี่ยก็กาชานี้สำหรับผมถือว่าคุ้มนะ หน้าตู้เก่งทั้ง2ตัว แล้วก็มีตัวนี้ที่เก่งอีกนะ ส่วนที่เหลือก็เฉยๆแล้ว แต่ว่าเป็นตัวที่ผมแทบจะยังไม่ปลดเส้นทางแล้วก็ยังไม่มีด้วยซ้ำนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่มัลติแรกกันเลยนะครับผม โอเค เริ่มเลย 3 มัลตินะ เปิดเสียง ลงกดไอ้พักหน้าจอไป โคลิเดวลิดะแสดงว่าหน้าตู้นะฮะ คือได้อะไรมาก็โอเคนะ แต่ไอ้โกฮังอนาคตอย่าเพิ่งมาเลย ขอเป็นตัวอื่นก่อน กระจกแตกก็ธรรมดา 2 รอบ ต้องไปทำคุณลุ้นนะเนี่ย คูลเลอร์ไม่ใช่ บีเดลไม่ใช่ มันตัวสุดท้ายปะเนี่ย โอ้โห เทอร์เลส อันนี้ถือว่าไม่ดีนะคือเมื่อกี้แอนิเมชันพร้อมแบบ คือถ้าเป็นในตู้อื่นนะเป็น LR ไปแล้วนะแต่นี้ได้เป็นเทเรสก็โอเคแล้ว ตัวใหม่นะรอไว้ก่อน ไอตัวนี้ก็ ไม่ล็อกแล้วกัน <laughs> นึกว่าจะแบบเปิดมันตีเดียวแล้วจบคลิปไปเลยนะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่โอเค ต่อกันที่มันตีที่2กันเลยนะครับผมมา มันตีที่2ขอตัวใหม่สักตัว โอ้โหแม่ง มาเยอะซะเหลือเกิน เฮ้ยโคลิเดอีกแล้ว หน้าตู้อีกตัวหนึ่งถ้าเทเลสอีกตัวนี้ไม่เอานะขอเป็น13ก็ได้ถ้าเกิดไม่ให้ตัวใหม่ล่าสุดเลยก็ขอ13แล้วกัน ถ้าไม่ได้โกฮังเด็กอ่ะ ก็ขอเป็น13มา เอากาลิกจูเนียโอเคได้มีคลิปรีวิวแล้วแหละ นี่ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละนะ ก็ ข้ามแล้วกัน <laughs> เฮ้ย ปลดเส้นทางเอ้า เฮ้ยเหรียญฟรีเหรียญแดงฟรี เหรียญแดงฟรีตัวนี้นะ อุ้ยมันตีนี้คุ้ม ถึงยังไม่ได้โกฮังตัวใหม่แต่ก็ได้ตัวรองมาแล้วนะแล้วก็ได้ตัวปลดเส้นทางมา1ตัวนะครับแล้วก็ได้เหรียญมาอีก3แรกเลยได้ไหมยัง <laughs> โอเค มาตีสุดท้ายขอตัวใหม่นะขอตัวใหม่ โอเค อ้าวไอ้เหี้ยเต็ม เดี๋ยวไปขายตัวละครทิ้งก่อนแล้วกันนะ อุ้ย9เม็ดมา <laughs> 9เม็ด แล้วก็ ชึบชึบชึบ ชึบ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  ขายแค่นี้แหละมา มันตีสุดท้ายนะสำหรับคลิปนี้นะครับผม โอเค ขอตัวใหม่นะหรือไม่ก็โกจิต้า4สักตัวอะไรก็ได้นะเริ่มสั่นๆแล้วเพราะว่าดวงดีมา2มัลติแล้วไงกลัวมัลติที่3ไม่ได้ไง มา โอเคเอ้ย อันนี้ไม่ใช่หน้าตู้ใช่ไหม คือเท่าที่ผมรู้นะคือโกเทนกับทังเนี่ยมันน่าจะเป็น3 SSR กับ การันตีหน้าตู้มันอยู่ใน2อันนี่แหละซึ่งผมก็ไม่รู้ผมได้ไหนเพราะว่าไอตอนพลังขึ้นเต่ามันไม่ใช่โคเรเดะ ก็อาจจะเป็น SSR 3 ตัวก็ได้ โกคูก็อต <laughs> เหมือนเล่นมานานจนช่ำชองแล้วเชี่ยวชาญช่ำชอง SSR 3ตัวนะ ก็อาจจะเป็น3เกลือ นี่ไงเฮ้ยตัวนี้ 100% ยังวะ เฮ้ยตัวนี้ยังไม่ร้อย <laughs> มึงให้กูอย่างนี้เลยเหรอ ขนาดตีดตีดตีดแม่งยังไม่มีเลย โอเคน่าจะจบแล้ว ดิสโปโอ้โหโอ้โหเหรียญแดงกูเยอะมาก เหรียญแดงกูเยอะมาก โอเค เหรียญแดงเยอะมากนะครับโอเคไม่ได้ตัวใหม่ก็ไม่เป็นไรนะก็คงไม่เปิดต่อแล้วแหละเก็บไว้เวอร์ไวนะเพราะว่า โกฮังตัวนี้คือเก่งก็จริงแต่ก็ ทีมันอาจจะไม่ได้เยอะนะเดี๋ยวดูก่อน คือผมอยากเก็บไว้ทุ่มเปิดเวอร์ไวมากกว่าไงเพราะว่าในยังไงมันก็ต้องมีตัวจริงๆอยู่แล้วแหละเวอร์ไว ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวอนาคตก็น่าจะได้เองแหละ ก็ได้เทอร์เลสกับ พิกโลมาใช่ไหม ได้เทอร์เลสกับพิกโลมาแล้วก็ตัวใหม่คือกาลิกจูเนีย โอเคก็น่าจะประมาณนี้แหละมั้ง อันนี้ก็ปลดเส้นทางไปก่อนนะอีกตัวหนึ่งก็ จะ 100% ละ 100% ปุ๊บก็ <laughs> เป็นตัวฟรีเหรียญแดงนะ คลิปนี้ได้เหรียญแดงฟรีเยอะมาก ถ้าไม่นับไอ การเปิดกาชาแบบ ทีละสิบทีละสิบอะ อันนี้อีก30อันนี้30แล้วก็อันนี้อีก6โอ้โหเยอะมาก365แล้ว365แล้วนะ นี่365แล้ว คิดว่าถ้าไปทุ่มเปิดในเวอร์ไวนี่ก็น่าจะได้ LR สักตัวหนึ่งนะครับโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะก็ มาแค่นี้จริงๆนะ ก็ได้ตัวที่จะรีวิวเพิ่มแล้วนะ แล้วพิกโกโลก็น่าจะได้รีวิวแล้วก็ เพราะมีพิกโกโลอีกตัวใหม่อีกตัวหนึ่งไง นะก็ตัวนั้นก็น่าทำอยู่แต่ว่า ดันไม่ได้ตัวใหม่นี่แหละก็น่าเสียดายแหละแต่ว่า ก็ต้องเก็บเพชรนะ <laughs> ขี้เกียจเปิดอะ ไม่ใช่ขี้เกียจเปิดดิกลัวเปิดแล้วไม่ได้อะ หรือว่าจะอีกสักมันติหนึ่งดีวะ ไหนๆมันก็มาขนาดนี้แล้วนะ อีกสักมันติหนึ่งจะเป็นไรไหม หรือว่าเราควรหักห้ามใจตัวเองดี คลิปก็10 นาทีแล้วเอาว่าเปิดแค่นี้แล้วกันนะ แต่มันก็อยากได้วะ <laughs> เอาอีกแค่ มัลติเดียวนะ จะได้แบบครบ4มัลติ200 เม็ดพอดี แต่ถ้าเกิดมัลตินี้ไม่ได้อะไรเลยก็ อีกมัลติหนึ่งพอละนะ ADR 3ตัวอีกแล้วเยอะ คือถ้าเป็นคอมโบแบบเมื่อกี้คือ SSR 3ตัวผมว่านะ ก๊อต เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยยังไวเลย โห ก็ได้มาอีก3 <laughs> เอ้ย นะ โอเคไม่มีอะไรละไปละ <laughs> เกลือชิบหาย